สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น random สั้นๆนะคะ เรามาดูนะคะว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมในเวลานี้นะ เขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณไหมนะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เรามาดูกัน แนมจะขอเปิดสัก8ใบก่อนนะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมอะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คนคนนี้ถามว่าคิดถึงคุณไหม เขาก็มีความเจ็บปวดนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับคุณเนาะ ไม่รู้ว่าเจ็บปวดอะไรไม่รู้ แสดงว่าต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีประเด็นกันไปแน่เลย เพราะมันมีอารมณ์ประมาณว่าอยากกลับมาขอคืนดี อยากคืนดีกับคุณ ยังคงเห็นคุณค่าของคุณมากๆเลยนะเนี่ย เนี่ยยังคงมี passion นะ อยากจะกลับมาทำอะไรดีๆให้กับคุณ แล้วก็อาจจะมีการไปขอพรด้วยนะ ขอพรอะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณยังคงเป็นคนที่มีค่า แล้วเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์อะ กลับมามั่นคงเหมือนเดิมอะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเนาะ คุณเป็นคนที่เขารัก รัก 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 เป็นคนที่เขาอยากจะทะนุถนอมและอยากที่จะมีไว้นะ แล้วก็เขาไม่อยากห่างจากคุณหรอกจริงๆแล้วอะ กลัวการห่าง กลัวการเลิกลา กลัวการแบบว่า เอ้ย ต้องไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะตัวเขานี่ยังคงถือความสัมพันธ์ไว้อยู่เลย ยังคงเห็นคุณค่าของคุณมากๆ อยากที่จะได้มีการเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อะไรอีกครั้งหนึ่งเนาะ อะ แล้วยังไงอีก อะ ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณในเวลานี้คืออะไร อะ ไหน โอ๊ย รัก รักคุณมาก รักมากมาย รักเหลือเกิน รัก รักที่สุดเลยนะ อุ๊ย รักคุณน่ะ แต่ว่าเขาเองเขาก็รู้สึกว่า บางทีอะ มันก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าในเรื่องของเราเนาะบางอย่างอะมันก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ลงตัวบ้างเขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณมองข้ามมันไปแล้วก็ ไม่เก็บมันมาคิดมาใส่ใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อะแล้วเขาเองอะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะ อยากจะสร้างความสัมพันธ์อะไรให้มันมั่นคงแข็งแรงมากกว่านี้นะ อยากจะให้ไม่อยากกลัวว่าแบบมันจะพังลงอะ อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมมั่นคงแข็งแรง เนี่ยเขารู้สึกว่าที่เรามีปัญหากันไปหรืออะไรกันไปอะเขาก็เครียดนะเครียดหนักเครียดเยอะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เหมือนแบบ เหมือนรู้สึกว่ากำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างอะรู้สึกว่าเหมือนแบบ นึกออกไหมเวลาเราเหมือน พูดยังไงดีอะเหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังจะโดนอะไรสักอย่าง <laughs> ครอบงำหรือกินหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นความรู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนตกจากที่สูงหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ เวลาที่แบบว่า เราเจออะไรที่มันกระทบจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณเนาะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขากลัวว่าเขาจะต้องอยู่คนเดียวอะโดยไม่มีคุณ เขาไม่อยากแบบอยู่คนเดียวโดยไม่มีคุณนะ เขามองเห็นคุณค่าของคุณมาก ๆ เลยเนี่ย จริง ๆ แล้วคุณมีค่า มีค่ากับเขามาก ๆ นะ เออ สิ่งที่เขาคิดถึง <coughs> อุ๊ย เนี่ย อยากที่จะบอก อุ๊ย จริงจังกับคุณนะ อยากแต่งงาน หรือว่าอยากมีสถานะที่มันชัดเจนเหมือนเดิมแหละ อยากมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน คนคนเนี้ยเขาจริงจังจริงใจกับคุณมาก ๆ เลยนะ จริง ๆ แล้วอะ เนี่ย แล้วเขาอะ ต่อให้เขาจะไปเจอใคร จะไปทำอะไรที่ไหนอะ เขาก็ยังคงคิดถึงแต่คุณ ยังคงเป็นของคุณ ยังคงซื่อสัตย์แค่ที่คุณนะ เออ เขาไม่ได้แบบว่าไปแบบมีคนอื่นเลย ถึงแม้อาจจะมีมองคนอื่นบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้คิดจะไปสานสัมพันธ์อะไรกับใครนะ แล้วขอให้ไพ่ Romance Angel บอกอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้หน่อยเนาะ Romance Angel อยากบอกอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้คะ Romance Angel เดี๋ยวมันจะได้กลับมานะความสัมพันธ์อะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งอะไรกันอีกครั้งเนาะ มีช่วงเวลาที่ได้เนี่ย กอดกันไปไหนด้วยกัน นี่ไง จริง ๆ ด้วย Give your relationship a chance เนาะ มีโอกาสได้กลับมา มีโอกาสได้ มาคืนดีกัน มาเคลียร์กันน่ะ เนี่ยเขาก็ถาม เขาก็ เหมือนมันจะเป็นอารมณ์ที่กลับมาครั้งเนี้ยจะโรแมนติกมากกว่าเดิมอีกนะ ความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่โรแมนติก รักกันเนาะ เนี่ยมันจะมีการจีบกัน เนาะ อ้อนกัน อะไรกันนะ เกิดขึ้นเนาะหลังจากนี้ ว้าว Engagement โอ้โฮ Engagement ออกมา 2 รอบแสดงว่า มาครั้งนี้นี่จริงจังจริงใจนะ ได้สถานะที่แน่นอนจริง ๆ Engagement หรือไม่ก็บางคนแต่งงานเลยนะเนี่ย เออ แล้วเขาก็อารมณ์ประมาณว่าความสัมพันธ์เนี่ย เขาบอกว่าให้คุณน่ะหลุดจากกรอบเดิมๆเนาะ ความคิดเดิมๆ อะไรเดิมๆ หรือถ้ามีความเศร้ามีอะไรบางอย่างที่ครอบคุณไว้อะไรคุณไว้อะ จากเรื่องเดิมๆ ความเศร้าเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ย ให้หลุดออกจากมัน โอ๊ย ฮันนีมูน มีโอกาสได้ไปเที่ยวกัน2ต่อ2ด้วยนะ หรืออาจจะมีเวลาแบบได้ใช้ด้วยกันแบบฮันนีมูนน่ะ โอ้ ฮันนีมูนเลย เขาบอกว่าไม่นานนี้หรอก เออ เนาะ เพราะว่าคุณ2คนเนี่ยเป็นความรักแท้ที่มีให้กันเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็จะได้วนกลับมาอีก อะไรกลับมาอีกแน่นอนเร็วๆนี้เนาะ เออ อะ ก็อย่างที่แนมแจ้งนะคะว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ อะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย